ก็ mission ของเราวันนี้นะครับเวฟตัวแรงตัวนี้ไปรับสาวอุ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราออกอุบายไปส่งน้องเขาเลย สวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่า รักทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะครับ อุ้ย ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยคิดถึงมากเลยช่วงนี้เนี่ยก็รู้นะครับว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะถ่าย
มือเป็นไรอะ
เพราะเรารู้ใช่ไหมเราเราค่อนข้างที่จะถ่ายรถซุปเปอร์คาร์รถหรูเยอะใช่ปะแล้วทุกคนก็คิดถึงน้องเวฟซิ่งของเรานะครับเรานี้เราก็ไปยืมมาเหมือนเดิมแล้วนะครับจากพี่พี่นัทนะครับผมเนี่ย ดูเสื้อด้วยนะครับของแท้นะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทซึ่งวันนี้นะครับทุกคน mission ของเราเนี่ยว่าไงฟุก
ให้พี่ไปจีบสาวด้วยรถเวฟจะเอาหรือเปล่า
เขาเอาอยู่แล้วเขาไม่ได้เอาที่รถเขาเอาที่หน้า <laughs> ซึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับก็เลิกงามยามดีพอดีแถวมองเทพเนี่ยมันก็มีเปิด summer นะก็มีพอให้มีสาวเข้ามาบ้างนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาคันนี้นะครับไปจีบสาว วันนี้นะครับเราก็จะเอาตัวแรงตัวนี้นะครับไปรับสาวสักหนึ่งวันนะครับก็ mission ของเราวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยจะเอาเวฟตัวแรงตัวนี้นะครับไปรับสาวไปจีบสาวหนึ่งวันแล้วมาดูแล้วกันนะครับว่าใครที่ยอมมากับผมเนี่ย ผมก็จะพาไปนั่งรถเบนซ์เปิดประทุนชิวๆ ก่อนชมคลิปถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับคือวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับปกติเราเอาเวฟตัวจี๊ดนะใช่สีเขียวแต่วันนี้เนี่ยคันนั้นเดี๋ยวไปทำหมกเต็มตัวนะครับไปเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีบอกเลยว่าเปลี่ยนลุคใหม่ถ้าใครอยากดูนะครับบอกเลยว่ารอติดตามกันคอมเมนต์กันมาเยอะบอกเลยคันนั้นว่าเต็มระบบแน่ถ้ามารับรอบหน้าคือตอนเนี้ยปัญหาของเราหลักๆเลยอ่ะคือมันเป็นเรียน summer ไปทุกคนมันอาจจะต้องวนหาหน่อยเพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะเหมือนช่วงเปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นนะเข้าใจปะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าวันนี้ mission ของเราจะสำเร็จหรือว่าจะโดนเทนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปดูคลิปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราออกเดินทางไปหาเหยื่อกันดีกว่านะครับบอกเลยว่าวันนี้ตึงๆครับเพราะว่าไม่ต้องสตาร์ทเท้าแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้มีสตาร์ทมือ เอาไงอ่ะ คืออยากจะบอกว่าคันนี้นะทุกคนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับมีป้ายทะเบียนท่อไม่ดังขับชิวๆอ่ะคันนี้เนี่ยขับง่ายนะเอออีกคันนึงอ่ะมันขับยากเพราะว่าลูกโตด้วยลูกโตทุกคนเดี๋ยวมาดูละกันตอนนี้ผมใส่เสื้อ mission ฟาร์มตัวตึงสาวมกรุงเทพสาวมกรุงเทพเขาอยู่แถวไหน แล้ววันนี้มีรถซิ่งหลังมอด้วยนะผมไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าทุกคนดูดูสาวดิอุ้ย น่ารักไปปะเฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราไป ข้างหลังอุ้ยนี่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  เฮ้ยไม่ใช่เหมือนเป็นอาจารย์มากกว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอุ้ยแต่ว่าผมไม่กล้าเดี๋ยวถ้าเยอะๆแล้วผมไม่กล้าว่ะ อุ้ยแต่น่ารักเด็กปีหนึ่งมันน่ารักจังวะผมจะหาแบบตัวตึงนะเด็ดๆเลยอ่ะเราหาแบบเด็ดๆอ่ะเดี๋ยวผมหาแบบตึงๆเลย นี่ปะนี่ปะอยู่คนเดียวด้วย ไม่กล้าว่ะ ขอตึงๆกว่านี้ไปต่อไปต่อ ทุกคนช่วยผมหาด้วยนะถ้าเจอบอกผมด้วยคืออย่างที่บอกกับทุกคนเห็นผมอย่างนี้ผมก็อายเป็นเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะผมก็ไม่กล้าเข้าหาเหมือนกันตอนนี้ช่วยกันหาไปก่อนนะ เป็นไงใส่เสื้อพิชาภาคนมอครับของแท้นะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทไปต่อครับไปกันต่อ
ฉันชอบอย่างนี้นะฟอกขอแบบสดๆถ้ามันยังมี
หาไม่เจอว่ะหรือเราจะต้องไปหา มุมเดิมวะมุมมุมตึกแสกเราอะที่ว่าชอบมีสาวๆไปถ่ายรูปตึกกันอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ผมลองไปหาข้างๆตึกเอนี้ก่อนแล้วกันทุกคนผมเขาอยู่กันเป็นหมู่คณะอะดิแต่ผมลองไปหาตรงนี้ก่อนโหดูสิเจอเป็นลูกคุณหนูเจอเป็นหลานคุณนายโหมีเอาผ่านมารับหลังเลิกเรียนอะก็เกินไปปะเดี๋ยวผมหาตรงนี้ก่อนเผื่อจะมีคนมาถ่ายลงถ่ายรูป ไม่มีว่ะ เราต้องวนกลับไปหาตึกแสกจริงๆอะทุกคนเพราะว่าตึกนั้นเนี่ยนักศึกษาจะชอบมาถ่ายลงถ่ายรูปกันเป็นแบบว่าพวกวิชาโฟโต้พวกถ่ายรูปเล่นลงไอจงไอจีอะไรเงี้ยตึกมันสวยไง โหเธอเป็นลูกคุณหนูเธอเป็นหลานคุณนาย <laughs> ไฮโซไฮซออ่ะไม่มีเลยเนี่ยตอนแรกเราที่ถ่ายทุกคนเราเจอสาวตรงนู้นนะ อุ้ย ดีเฮ้ยเดี๋ยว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 เหมือนเราจะเจอเป้าหมายแล้วครับบอกเลยว่าตึกแถวนี้มันมีแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกรอบขออีกรอบทุกคนช่วยผมดูด้วยนะว่าได้ไม่ได้ ซ้ายมือ โอ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละเดี๋ยว อยู่คนเดียวสเปคเลยไปครับทุกคนอ๋อเขาเดินไปด้านนู้นว่ะ แล้วเรากลับไปที่เดิมไอ้เหี้ยมันจะดูโรคจิตไปปะวะสัตว์เอ้ย สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อจี๊ดจ๊าด
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจี๊ดจ๊าดค่ะ
จีจาร์ดมาทำอะไรครับเนี่ย
มารอเพื่อนค่ะ
อ๋อเราเพื่อนปีไหนครับเนี่ย
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งเอ้าแต่ไม่ใช่เข็มขัดมองเทพเหรอ
เรียนหอการค้าค่ะ
เอ้าเหรออ๋อหอการค้าน่ารักจังครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีครับแค่ผมก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันครับตึกนิเทศอยู่ตรงไหนครับ
ไม่รู้อะค่ะพอดีเพิ่งมาหาเพื่อนเรียนหอการค้า
อ๋อเออว่ะเออลืมลืมลืมขอโทษทีครับผมคุยในหมวกไม่ค่อยถนัดอ่ะ <laughs> คุณขำอะไรครับเนี่ยคุณขำอะไรครับ
เหมือนเทพิทักษ์
อันนี้คือว่างว่างไหมครับว่างไหม
โอ้ว่างอยู่เพราะว่าตอนนี้รอเพื่อนอยู่อะ
เอาเราเพื่อนอันนี้มีหวานใจยังครับเนี่ย
ยังไม่มี
อันนี้กลัวผมหรือเปล่าเนี่ย
เห็นหน้าหนูไหมล่ะ
<laughs> กลัวเหรอ
หนูจะโทรหาเพื่อนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราออกอุบายไปส่งน้องเขาเลยอ่ะ
ฮัลโหลมึง
เอาไปหนึ่งนะน้องเขาคุยโทรศัพท์ ไปไปไหนต่อครับเนี่ย
ไป ตึกนิเทศหาเพื่อนค่ะ
อ๋อผมไปส่งได้นะ
แต่มันอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ไม่ไม่ใกล้ครับอยู่ไกลเลยอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ จริงๆต้องนั่งรถรางเลยตอนนี้รถรางคนเยอะด้วยไง คนเยอะมากรถรางตอนเนี้ย
เออ
<laughs> อ่ะไม่เดี๋ยวพี่ไปส่งได้อ่าไปส่งได้เหมือนกัน
เออเกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจพี่เนี่ยต้องเกรงใจน้อง <laughs> ไปไหม
เออก็ได้ไปก็ได้
ไปได้ใช่ไหมอันนี้เขา
แต่ว่าพี่ไปส่งตึกนิเทศจริงๆนะ
อ่าตึกนิเทศตึกนิเทศทำไมอ่ะไม่ไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
<laughs> อันนี้นั่งได้ไหมครับ นั่งได้ไหมครับเนี่ย ขึ้นแล้วเนาะ
ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
จับไปดีนะแล้วมันแรงอ่ะ ถ้าจับไม่ถนัดก็ <laughs> ปะ รถมันแรงก็กอดกอดได้แล้วครับ
กอดได้เลยเหรอ
เห็นไหมครับรถมันแรงอ่ะ
เมียพี่ไม่ว่าเหรอ
ไม่มีครับไม่มีอันนี้อันนี้รู้จักเสื้อเสื้อผมไหมครับ
ไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าอยากอยากได้แล้วผมให้นะ
อภิชาติฟาร์ม
อ่าอภิชาติฟาร์มรู้จักไหม
เคยเห็น
อันนี้เราชื่อจีจ้าเหรอ
ใช่ชื่อจีจาค่ะ
อ๋อจีจ้า แล้วทำไมเรามากับพี่ง่ายจังเนี่ย
ก็หนูไม่รู้ตึกไงหนูไม่รู้ตึกนิเทศ
แล้วทำไมผู้ชายมองเราไปเยอะจังอ่ะ
เขาชอบพี่เปล่า
อ๋อเหรอ
พี่หน้าหวานไง
<laughs> พี่หน้าหวาน เห็นนะ
อันนี้พี่วนปะเนี่ย
ไม่วนอันนี้ตึกนิเทศอยู่ข้างหลังจริง
อืม
เอ้ยโหทำไมคนมองเยอะจังอ่ะเป็นคนดังปะเนี่ย
คนเยอะอะ
เดี๋ยวนะทำไมคนมองเราเยอะจังอ่ะเราเป็นคนดังเหรอ
เปล่าหนูไม่ได้เป็นคนดังพี่
อ๋อเหรอ
หนูแบบปกติเลย
เอาดีๆ
จริง
แล้วทำไมคนมองเราเยอะจังอ่ะ
ๆหนูสวยไง
อ๋อ
สีผมอาจจะเด่นก็ได้ผมสองสี
ดูดิคนมองหมดเลยอ่ะหรือเขามองเสื้อพี่วะ
มองอภิชาติฟาร์ม
เดี๋ยวพาไปส่งตรงตึกนิเทศใช่ไหม
ใช่ตึกนิเทศ
อันนี้เราเรามาหาเพื่อนเหรอ
ใช่มาหาเพื่
ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว
อ๋อ แล้วแฟนไม่มาส่งเหรอหรือว่าแฟนไม่ว่างมาส่งเหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่มีโอ้ยเสียดายจริงๆกับผมชอบขับรถส่งผู้หญิงมากเลยนะ
พี่เป็นวินเหรอคะ
<laughs>
โอ้โหแล้วหนูต้องจ่ายพี่ด้วยอ่ะ
ยี่สิบบาท
<laughs>
อันนี้ตึกนิเทศครับอันนี้ตึกนิเทศ แต่ว่ายังไม่จอดนะครับ
อ้าวไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งอีกที่หนึ่งครับ
พี่เอาดีๆโอ้โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งอีกที่หนึ่งครับ เพื่อนเราเรียนอยู่ตึกอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
หนูรู้แค่ตึกนิเทศอ่ะ
เนี่ยตึกนิเทศ แต่พี่ยังไม่ไปส่งไง
พี่เลยแล้วไง
แต่พี่ไม่ไปส่ง
หนูโดดเลยนะ
ไม่ ไม่คือวันเนี้ยพี่คือเหงาอ่ะอยากมีเพื่อนขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่หาเพื่อน <laughs> พี่ไปส่งไปส่งหนูตึกนิเทศก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เราต้องมาด้วยกันเรามาไปด้วยกันก็ต้องประกลับด้วยกัน
แต่พี่ตอนแรกพี่บอกว่าจะมาส่งหนู ตึกนิเทศไง
นี่แหละมันก็อยู่ในนี้แหละ
แล้วตรงนี้มันตรงไหนแล้วอ่ะ หนูไม่รู้ทาง
นี่แหละเดี๋ยวพี่พามา
พี่เอาดีๆ หนูถามเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวใจะเย็นเดี๋ยวอ่ะวนไปส่งละวนไปส่งละเนี่ยวนกำลังวนไปส่ง ถึงแล้วครับ
พี่ตรงนี้มันใช่ตึกนิเทศอ่ะ
นี่แหละครับตึกนิเทศอยู่ข้างหลังนู้นเลยครับ
เอ้า
ฟึบ ลงลงก็ลงนิดแป๊บหนึ่งครับ นี่แหละตึกนิเทศพี่
เอาดีๆพี่มันไม่มีคนเลย
โอ้ทุกคนเสียดายมากกล้องใหญ่มีปัญหานะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายฟุตตรงนี้มาจะบอกว่าตรงนี้สนุกมากนะแต่ก็เสียดายอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันคุยกันเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะทุกคนแล้วก็ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งน้องเขาเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนเนาะก็เดี๋ยวเป็นตามคลิปดังต่อไปนี้เลยครับ เออเดี๋ยวตอนนี้เราเล่นไปส่งเพื่อนรอไม่ใช่เหรอเพื่อนรอไปไปเดี๋ยวไปส่งตึกนิเทศเนาะ
ใช่อะ
ส่งแบบลูกคุณหนูนะ โอเคครับทุกคนเนี่ยตอนนี้ครับเราไปส่งเพื่อนจี๊ดจ๊าดนะพ่ออายุเท่ากัน เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องสักค่าเดิมขัดเพื่อความน่ารักด้วยนะ
ไม่ค่อยให้หรอกค่ะ
ทำไม่ดีนะทำไม่ดีนะสีผมเราสีเดียวกับเบลพี่เลยอ่ะ คิดอะไรปะเนี่ย
มันเข้ากันไงมันเข้ากับรถนี้ไง
อ๋อ
สงสัยพี่ต้องมาส่งหนูบ่อยๆแล้ว
เอาได้แล้วส่งบ่อยๆพี่ส่งได้จริงๆนะ
แค่ไม่ใจร้อนก็พอ
อุ้ยน้ำ น้ำเหยียบน้ำ แล้วปล่อยพวงมาลัยทำไม อุ้ยอยากถามสเปคกับสเปคเราเป็นยังไงหรอ
สเปคชอบคนสูงสูง แต่ไม่ได้ฟิกไง
อ๋อไม่ได้ฟิก
แต่ว่าแบบใส่แว่นก็น่ารักดี
อ๋อก็คือมีโอกาสอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสอยู่โอเคครับ
ไม่คิดว่ามันมีมากกว่านั้นอีกเหรอ
อุ้ยทำไปดีนะ อันนี้เราไปส่งตึกนิเทศแล้วก็ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
สรุปมันอยู่ไหนเนี่ยตึกนิเทศเนี่ย
เนี่ยแบบพี่ก็ขับวนไปทั่วแหละ อยากใช้เวลานานๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ปีสองเองเหรอ
แรงจัง ปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่ง พี่ปีสี่รักน้องปีหนึ่งเคยได้ยินเพลงนี้ปะ
ไม่เคยร้องให้ฟั
พี่ก็ร้องไม่เป็นอะดีพอดีพี่เกิดไม่ทันเพลงของไอ้น้ำน่ะ
หนูเพิ่งเคยนั่งเลยนะเนี่ย
รถเบิร์หลังคาเหรอ
ใช่
รู้ได้ไง
เอ้า อะไรรู้ได้ไงหนูเพิ่งเคยนะ
อยากนั่งบ่อยๆปะ
อยาก
เอาดีๆอ๋อช่วยผ่อนปะล่ะพี่ให้นั่งบ่อยๆแล้วเราน่ารักอะเราเป็นคนดังว่าอันนี้ถามจริงๆเลย
อยากเป็นคนขับนะ
แบบมีผู้ติดตรงผู้ติดตามอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้เป็น ก็พอมีนิดหน่อยอะ
พี่เปิดดูไอจีเราดีกว่า
ไม่ใช่จีดูเหรอไม่ใช่จีดูเหรอ
ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่จะขอตอนนี้เลย
J E E D J A D ค่ะ
ใจเย็นนะ เจอุ้ยคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมีติ๊กถูกด้วยเหรอ
ก็สมัคร
โห ไม่ดังเหรอทุกคนดูนี่สิ
นิดนึงไง อันนี้คือแอคปิว้นะ
โอ
ตอนแรกแอคเจ็ดแสน
เอาดีๆ
จริง
อุ้ยทำดีๆนะ อันนี้ตึกนิเทศนะครับ เดี๋ยวลงไปได้เลยนะ
ๆงั้นหนูลงเลยนะ
โอ้โห ไม่อยากให้ลงเลยอะ
พี่ไปกับหนูไหมล่ะ
เอาดีๆไม่ไปนะพี่ต้องไปขับรถต่อดีเอาว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกันนะถ้าสมมติเราเจอกันเนี่ย
ขับรถต่อคือหมายถึงส่งสาวต่อเหรอ
ไม่ใช่พี่จะขับกลับบ้านแล้วครับ
พี่จะรีบกลับไปไหน กลับกับหนูนี่แหละ
เอาดีๆแล้วอันนี้ไม่ไม่จอดให้แล้วนะ จอดไหม
จอด
เอาโอ้ยเห็นไหมล่ะแล้วจอดตรงนี้เลยเหรอ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
เดี๋ยวทักไอจีไปนะ
ค่ะ
โอเคอุ้ยเชี่ยทุกคนคนดัง ชื่ออะไรนะแป๊บนึงที่ผมก็ลืมละชื่อจีอ๋อจีจ๊าดหรือนี่ หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นเอาดีๆนะไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปที่มอไซค์ของเราดีกว่า ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ไปส่งน้องจาจีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าน่ารักมาก คือตาผมอะไม่มีพลาดไงเวลามองอะตามันเหมือนเหยี่ยวทุกคนลองคิดภาพตามนะเห็นแต่ไกลอะไรเงี้ยโอเคครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบนะครับทักเข้าไปเยอะนะครับไปกด follow เอ้ยแต่ก่อนจะไปกด follow พี่อีกอะกด follow กูก่อนกด follow กูก่อน ไอ้พวก เอฟ ซี นี่นะแต่ละคนเนี่ยนะทุกคนเอาจริงๆนะผมน้อยใจมากเลยเวลาผู้หญิงมาออกเนี่ยผู้หญิงยอด follow อุ้ยเพิ่มเป็นเป็นหมื่นของผมมาเพิ่มหลักสิบแต่ละวันนะขอไปกดกันด้วยนะครับ ไอ จี ผมตรงนี้ปุ๊บ ไอ จี น้องจีจ้าตรงนี้ปึ้งกดติดตามไม่เท่ากันนะครับโอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนู้นสวัสดีค่ะ